เนี้ยหมดหรือยัง จีเนียส เนี้ยส้มตำหมดหรือยังลูก หมดแล้วก็เอาไปทิ้ง ไปทิ้ง เฮ้ย ระวังดิ จีน่า จีน่าคะ เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
พี่จีเนียสหนาวไหม
อี
อี
ตัดฉากนี้ออกไปนะ ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่สน
<laughs>
ไม่ห้ามห้ามเอาลงนะ
อืม
แม่เอาลงเลยแม่เอาลงเลย
<laughs>
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พูดอีกที
อย่าเอาลง เอาลงเลยนะแม่
ระวังเนอะ
ก็จะได้ให้ดู น่าจะลงนะ บัสแม่ดูดิ
แม่เดี๋ยวแม่ลงให้พี่เล็กตบเลยนะ
แม่
พี่เล็กก็น้ำเหมือนเดิมสิ มีนก นี่
นะฮะ
เฮ้ยนกนกตรงนั้น
ฮะ
นกตรงนั้นนกตรงนั้น
แม่คือฝันว่าแม่ชี้ลุง
อยากกลับหรือยัง
ยัง
แม่
ฮะ
น้องคือบอกว่า น้องเคยฝันว่า น้องชี้ลุงในฝันแล้วน้องนิ้วน้องก็หายไป
ฮะเฮ้ย เนี่ยระวังด้วยนะ
แม่มันหักนะ
น้องจะ
ไปแม่ไปไปละ
จีน่าจีน่าหนูเต้นหนึ่งเพลงไปเต้นเพลงอะไรดี
ได้ ได้ ยายฟ้า
เย้ยฟ้าท้าดินก็ได้อะ
เย้ยฟ้าตึงตึงตึงท้าตึงตึงตึงได้ เอาช้าหรือเร็ว เย้ยฟ้าตึงตึงตึงท้าดิตึงตึงตึงได้ยินตึงตึงตึงถึงสวรรค์ตึงตึงตึงเปิดนรกตึงตึงตึงเปิดสวรรค์ตึงตึงตึงเทวดาตึงตึงตึง
เทวดา ลงมาเชียร์
ลงมาเชียร์ตึงตึงตึงเย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์เป็นนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เนี่ยเอ๊ะเธอดูดนิ้วทำไมอะฮะ